ท่า wow นะคะง่ายมากๆเลยนะคะเริ่มจากเราเปล่งเสียงคำว่า wow นะคะเพียงแต่การเปล่งเสียงของเราเนี่ยไม่ได้พูดธรรมดาแต่ต้องใส่ inner เข้าไปถามว่าเราใส่ inner ไปเพื่ออะไรก็เพื่อที่เวลาเราพูดเราจะ feel กล้ามเนื้อทุกๆมัดที่ต้องใช้ในการเปล่งเสียงคำนี้เราจะพูดช้าๆชัดๆให้ feel กล้ามเนื้อฝึกกันทั้งหมด3เซตเซตละ10 ครั้งนะคะเริ่มจาก Wow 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 เป็นไงบ้างคะ จะเริ่มรู้สึก feel ที่กล้ามเนื้อแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าการเปล่งเสียงเป็นการยากหรือเรารู้สึกเขินอายนะคะ จริงๆเราสามารถพูดโดยไม่เปล่งเสียงได้นะคะ ลองฝึกดูค่ะ ท่านี้สนุกมาก ว้าวค่ะ